สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สาวหน้าลาวเก็บตกภาพบรรยากาศงานบวชนาคเติ้ลนาคเบียร์มาสู่พี่สู่น้องเบิ่งพี่น้อง นาคเติ้ลนี่เพิ่นเป็นแฟนของน้องสาวหลานีนน้องสาวหลาฮู้จักกันล่ะพี่น้อง สาวหน้าลาวไปแต่เดือนก่อนม่วนหลายพี่น้อง สาวหน้าลาวเฮาก็ไปค้นวิดีโอมาแล้วก็มาตัดต่อสู่พี่สู่น้องเบิ่งในมื้อนี้ล่ะพี่น้องม่วนหลายจะแม่นม่วนจะแม่นสามัคคีกัน <laughs> เหลียวเห็นสาวหน้าลาวบ่พี่น้องพูนอยู่ไกลๆพู้นละอย่าฟ้าวเถาะอย่าฟ้าวให้เห็นเถาะ <laughs> กำลังเค็งโซ่อยู่ เค็งโซ่แล้วมันจั่งสิมาดีดมาดองซะเด้พี่น้อง <laughs> ม่วนตัวละพี่น้อง สาวหน้าลาวเป็นคนมักม่วน มักเสียงเพลงเสียงแคนมักเสียงกลองยาวกลองยาวได้คณะมาแห่นาคนี่ได้คณะมาแต่บ้านหนองหินเด้พี่น้อง เป็นเบอร์หนึ่งของจังหวัดยโสธรก็ว่าได้ คือม่วนว่าแต่เพิ่นตีกลองทุ่มนี่โอ้ยพี่น้องเอ๋ยเพื่อนนี่สั่นดึ้นๆพู้นเด้ พู้นทีมงานสาวหน้าลาวพี่น้อง แม่เพ็ญแม่แพ้วแม่ตน กระโดนกะมา ครบทีมพี่น้องครบครัน แนมไปไสอ้าวเราบ่มีผู้เฒ่าผู้หมองมีแต่ผู้มักม่วนตัวนี่มาพ้อกัน <laughs> ศิลป์แสดงกำลังออกพี่น้องศิลป์แสดงกำลังออกแม่เพ็ญว่าแม่เป็นคนที่ดีมากเลยนะไม่เมาก็สามารถเต้นได้ว่าซั่นร่วมกับคนที่เมาแล้วว่าซั่นความสามารถพิเศษของเพิ่นเพิ่นว่าสาวหน้าลาวก็เป็นคือกันล่ะพี่น้องบ่มีดีกรีบ่เมาก็เต้นได้คือกันคือเก่าคำนึงไว้โลดว่าบ่มีผู้ใดรู้จักเฮาดอกพะนะ นี่นาคเติ้ลนาคเบียร์ของเฮานาคเติ้ลใส่แว่นตาได้พี่น้องนาคเบียร์เราสิผูกผ้าขาวม้าอยู่หัวเราสาวหน้าลาวว่านาคนาคบ้านเกตนาคลงกลุ่มนี่จักบาทเนี่ยนะว่าเล็กน้อยหลายแท้มันเป็นมื้อปิดเทอมนะพี่น้องบ่ต้องห่วงหลายอรอดม่วนม่วนนี่เก็บเกล็ดนาคเนาะเขาเอิ้นเนาะเกล็ดนาคอยู่ในหันแกะออกก็สิอันมีเงินนั่นละพอได้ซื้อได้หยังอยู่เด็กน้อยพู้นน่ะพี่น้องเบิ่งติล่ะหลายบ่หลายสาวหน้าลาวก็ม่วนนำเพิ่น <laughs> เอาให้เด็กน้อยเขาเก็บซะเนาะพี่น้องเนาะเฮาไปเต้นดีกว่า พู้นเห็นสาวหน้าลาวบ่พี่น้องเห็นสาวหน้าลาวบ่ ใส่หมวกสีชมพูอ้อเหาะนั่นพุ่นเที่ยวกว่าบ้านเขาแล้วเบิ่งมาเต้นบ้านอื่นจั่งใดจักเต้นแฮงแท้มาเต้นบ้านอื่น จั่งซี้ติล่ะเขาได้แนมหน้าติ <laughs> บ่มีผู้ใดแนมหน้าว่าให้กันดอกพี่น้องมีแต่ผู้ม่วนมีแต่ผู้รู้จักกัน เอาเฮ็ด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 ลงไปเฮ็ดลงไปบ่มีผู้ใดเห็นเฮาดอกเฮ็ดลงไป เอาเข้าไปโลดสาวหน้าลาวเอาเข้าไปโลดตามนิสัยเจ้าหั่นล่ะนิสัยเจ้ามักม่วนพ้นแล้วซิด ท่าซิด พ้นน้องข่อยเอาเข้าไปเอาเข้าไปเฮ็ดไปเฮ็ดไป อย่าจ่มปวดแอวเด้อล่ะเด้อ อย่าจ่มปวดแอว มื้ออื่นค่ะ จัดเข้าไป กรุบทิบกรุบเดียนพี่น้องเอ้ย สาวหน้าลาวก็ได้ มื้อนี้ฮ้อนฮ้อนเทิงฮ้อนเทิงเอา บ่แม่นเว้าเอาพี่น้อง ฮ้อนเอาอีหลีมื้อนี้ คือฝนสิตกนี่ แต่มันบ่ตกจบเจือ อันกะเต้นแล้วเต้นหยัง มันก็ยังบ่ตกพี่น้อง แต่ว่า อุ้ย อากาศนี่แบบโหด โหดอีหลี แต่ว่าอันก็บ่เป็นปัญหาสำหรับอันซุมมักม่วนหั้นนะ บ่เป็นปัญหาเลย เต้นต่อไป เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง มีผู้ฮู้จักบ่นั่น มีผู้ฮู้จักบ่ มีผู้ฮู้จักกันบ่นั่น <laughs> บ่ฮู้จักกะซ่างเถาะ เอาเบิ่งให้แหน่พี่น้อง เบิ่งให้แหน่ เบิ่งนำสาวหน้าลาวแหน่ สุดท้ายนี้สาวหน้าลาวก็ขอบคุณเจ้าภาพหลายๆ ขอบคุณนาคเติ้ล ขอบคุณนาคเบียร์ ขอบคุณน้องสาวหล้านิน ได้จ้างกลองยาวมาแห่นาคแล้วเซิญเอื้อยสาวหน้าลาวนี่มาเต้นนำเด้อน้องหล้าเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อน้องหล้า กลองยาวมื้อนี้คณะหลานปู่ชัยขวัญใจหนองหิน พี่น้องยโสธร บ้านหนองหินยโสธรเด้อพี่น้องเด้อ ติดต่อเพิ่นได้เด้ ม่วนเป็นตาหน่าย เบิ่งมือกลองแต่ละคนบ่มีผู้เฒ่าก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเพิ่นสิเซาเมื่อย <laughs> เขาเจ้าเปลี่ยนกันนะพี่น้อง แห่อ้อมบ้านแล้วก็สิค่ำค่อยพอดีนี่ ส่ำนี่ 6 โมงแลงเด้พี่น้อง ตะเว็นก็บ่ทันตกดินคัก แต่ว่าก็เป็นเวลา 6 โมงแลงแล้วล่ะ มาฮอดเฮือนนาคแล้วล่ะ สุดท้ายเพิ่นก็สโลว์เพลงช้าให้ได้ฟ้อนซะก่อน ก่อนสิกลับบ้านพี่น้อง สาวหน้าลาวก็สิขอลาขอจรไปซะก่อนพี่น้อง ค่ำค่อยแล้ว ขอให้เจ้าภาพอยู่ดีมีแฮง ขอให้มีความสุขหลายๆ เด้อน้องหล้าเด้อ ไปก่อนจ้า